รักษาราชการแทนนายอำเภอบำเหน็จณรงค์ผู้เป็นประธานพิธี พร้อมผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับ คณะศรัทธาสาธุชน และเจ้าภาพในพิธีสำคัญนั่นก็คือพิธีปักหมายเขตสีมาณวัดโคกหินตั้งตำบลโคกเริงรมย์อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับในวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ ชัยมงคลณพิธีนะครับ 15 รูป ขออนุญาตเรียนดังนี้นะครับมีท่านพระครูปริยัติชโยดมดร.รองเจ้าคณะอำเภอบำเหน็จณรงค์ พระครูวาปีชัยธรรมดร.เจ้าคณะตำบลบ้านชวนเขต1พระครูกิติชัยสุนทรเจ้าคณะตำบลเกาะมะนาวพระครูโพธิจันทวิมลเจ้าคณะตำบลโคกเพชรพี่น้องที่เคารพครับในการพิธีครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญและก็เป็นหน้าที่ที่ในส่วนราชการที่ให้ความสำคัญ ที่ขออนุญาตกล่าวในเบื้องต้นก็คือทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมินะครับที่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องต้องขออนุญาตเรียนว่า ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมินั้นให้ความสำคัญและให้เกียรติชัยภูมิพร้อมด้วยข้าราชการทุกท่านเลยนะครับ คุณคมสันประเสริฐสุขคุณธีรพัฒน์เลียงวัฒนชัยฉายลักษณ์เป็นลำดับไป หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครับท่านประธานจะเปิดกรวยถวายสักการะ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งถวายคำนับ ขอบพระคุณครับ
ก็จะนึกท่านได้บูชาพระรัตนตรัยด้วยความพร้อมเพรียงกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉานะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันต
สิาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านแรกนะครับคุณแม่อนันต์โตรพิมายครับ คุณแม่อนันต์อยู่ตรงไหนครับขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ คุณแม่อนันต์โตรพิมายนี่เป็นเจ้าภาพทั้งสองหลักเขตด้วยกันนะครับทั้งทิศอีสานและทิศอาคเนย์เจ้าภาพต่อไปพ่อปัญญาแม่สมจิตทั่งพรหมครับ พ่อปัญญาแม่สมจิตครับหรือผู้แทนยืนขึ้นนะครับ ทางทิศหรดีนะครับแล้วก็เจ้าภาพทางทิศพายัพขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าอธิการอรุณอุครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเริงรมนะครับต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยเพราะว่าท่านก็ได้มาดูแลในการปฏิบัติหน้าที่ก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับแล้วก็มีเจ้าภาพฉัตรนะครับขออนุญาตเรียนเพื่อที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ กับท่านเจ้าภาพฉัตรที่จะมีการพิธีอัญเชิญในช่วงต่อไปคือพลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์สิริ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระสุงคามสีมา ให้แก่วัดที่มีชื่อท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ สมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่ 2 ประจำปี 2566 ที่ 31 วัดโคกหินตั้ง ตำบลโคกเริงรมย์ อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ กำหนดเขตกว้าง 30 เมตร ยาว 50 เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่ม 141 ตอนพิเศษ 88 ง วันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเส ปัทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังพลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวา กรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนเทเตปทาคินังปทาคินัง
สาธุชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้เนี่ยได้ปฏิบัติได้มีโอกาสร่วมกับท่านเจ้าภาพทุกเจ้าภาพโดยมีผู้แทนในส่วนมีส่วนร่วมกันนะครับเมื่อพร้อมแล้ว เมื่อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ เจิมพรมน้ำมนต์นะครับเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์จะได้เดี๋ยวคมสันให้สัญญาณด้วยแล้วกันพระสงฆ์จะได้ชยันโตนะครับเพื่อความเป็นมงคลแก่คณะเจ้าภาพและผู้เจ้าภาพ
ยันโต โพธิยาโมเล สักยานัง เทวาตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเส ปทวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาค ปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุเยทังพระมโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกัตตวานัลพันตเท ปทากิเน
ปฏิบัติพิธีตอนนี้ไป จนถึงเสาต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองในทางทิศหรดีเป็นเวลาที่ไม่ได้ใช้เวลามากเลยนะครับแต่ว่าเสร็จรู้เรื่องด้วยความสวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบจึงมีพิธีผูกพัทธสีมาวันนี้ขึ้นนะครับ ขอนิมนต์นะครับ
ยันโต โพธิยาโม เล สักยานัง เทวาทโน
ไม่ตีว่ะ
เท
ตีตอนนี้ได้ไหม
วัง
ตีตอนนี้
วิจโย
ตาตีด้วยตา
โห ติชย
ตีข้อง ตอนพยันโตนี่แหละตีเลยครับตีไปเรื่อยๆเลย
สุชย มา คะเล
ตีไปจนกว่าผมจะเหนื่อยนะ
อป รา
ตีไป
ตัง เต สีเส ปัทวิโภ คาปพุทธานัง อาคา ปัตโต ปโมทติสุนาคาตังสุโห ธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเน เทเตปทากินังปทากินังนิกตวานา ปันตเท ปทากิเน
ขณะนี้ท่านเจ้าภาพ ท่านประธานในพิธีนะครับได้ ปฏิบัติหน้าที่ในการพิธีผูกพัทธสีมานะครับทางทิศหรดีซึ่งทางทิศหรดีนี้มีเจ้าภาพก็คือคุณพ่อ ขณะนี้ท่านประธานได้
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิ วัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห ติชยังสุชยมังคะเลอปราชิตปานังคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุกายกัมมังวาจากัมมังปทากินา
อนุโมทนาบุญกับพ่อปัญญาแม่สมจิตทั้งผมด้วยนะ
ปณิทิเตปทากินาปทากิ
โรยด้วยพ่อ มีดอกดาวเรืองด้วยได้หมดได้หมด เหมือนผมกินกว้างอยู่
ประธานทั้งในพิธีขออนุโมทนาบุญ กับคุณแม่และครอบครัว มาณโอกาสนี้นะครับ
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเส ปัทวิโป คะเล อภิเส เกสะปพุทธานังอาคาป โต สุมังคลังสุปปาตังสุโภติตังสุขโนสุโม โตจะสุเย ทังพระมจาริสากินังมโนกามังปเนนิกตวะนลปันตาเท ปาทากิเนนะ อรหันตา เจนะ
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านวิรัตภูหยาดฟ้าปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอบำเหน็จณรงค์ได้นำท่านนะมีความศรัทธาในการเป็นเจ้าภาพแล้วแต่ว่ามีภารกิจแต่ยังไงก็ตามนะ บุญกุศลที่ท่านได้ตั้งใจนี้จะบังเกิดแก่ทุกเจ้าภาพนะไม่ว่าท่านจะมาหรือไม่มาเพราะว่าท่านได้ภาวนาท่านได้ตั้งใจในการร่วมเป็นเจ้าภาพไปแล้วนะครับเพราะนั้นในที่วัดโคกหินตั้งของเราเนี่ยโดยท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญกับ
เจ้าคณะอำเภอ บำเหน็จณรงค์นะครับ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอ ทั้งสองท่านนะครับ พระเถรานุเถระนะครับทุกองค์นะครับ ก็ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านเจ้าภาพนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ทั้งท่านสาธุชนนะครับชาวอำเภอบำเหน็จณรงค์และก็ชาวตำบลโค้งลงนะครับ อันว่าการได้มาร่วมกันณที่แห่งนี้นะครับก็คงไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับแต่ก็ด้วย บุญวาสนาของทุกท่าน ที่ได้มีโอกาส มาทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุการไปกับทุกท่านครับ ตัวกับผมเอง วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับจริงๆแล้วว่าวันนี้เป็นวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็มีภารกิจ ที่ ซับซ้อนยุ่งยากแต่ก็ ตัดได้หมดนะครับเพื่องานอันสำคัญนี้ที่ได้ มาร่วม ในงานอันสำคัญนี้ร่วมกับทุกท่าน นะครับผมในนามของนายอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับแล้วก็ชาวอำเภอบำเหน็จณรงค์ทุกคนนะครับก็ให้ ขออนุโมทนาสาธุการไปกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ มีโอกาสมาร่วมกันแล้วก็อิ่มเอิบด้วยบุญนะครับผมก็เชื่อว่าขณะที่เราไปยังหลักเขตในแต่ละเขตนั้นเนี่ยนะครับทุกท่าน อิ่มเอิบอิ่มเอมไปด้วย บุญไปด้วยกันนะครับ หลายคนที่ได้เป็นเจ้าภาพท่านที่แม้นไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็พลอยอนุโมทนายินดีไปด้วยนะครับทั้งท่านที่ไปอยู่ในเขต วิสุงคามิสีมาแล้วก็ท่านที่ยังนั่งอยู่ในที่อย่างนี้ผมก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนล้วนได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับสาธุครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับลำดับนี้ครับขออนุญาตในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้
สุวรรณ ฉัตตาติ ฉัตตัสสะ นาคราชโส ปานายุคัสสะ กึหินิกิวิจิตตะ กัมมัสสะ สีมานิมิตตัสสะ สีมาปันนัสสะ นาคทันทัสสะ กินนริยา กัปปัลลัสสะ สัปปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยังหิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ฉัตรทอง หลักเขตสีมา บันไดพญานาค กระดิ่ง อุปกรณ์ไฟฟ้า ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ลูกนิมิต ใบเสมา คันทวย นกกินรี กระเบื้อง ขออานิสงส์ แห่งการถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
เจ้าหน้าที่ได้เชิญเทียบปัจจัยเบื้องหน้าพระพิธีธรรมบนอาสนะทั้ง15รูปนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เชิญรองปริยัติโยดมนะครับแล้วก็เชิญเจ้าภาพครับด้านหน้าเชิญทุกท่านเลยครับ เชิญคณะเจ้าภาพทุกท่านในกลุ่มของเจ้าภาพหลักเขตเจ้าภาพที่มาอาจจะไม่ได้มาคนเดียวนะมาหลายคนก็เชิญเลยครับทางท่านอาจารย์อนันต์นั้นจะให้เจ้าภาพทุกเจ้าภาพบางทีท่านมาสามีภรรยามาครอบครัวมากี่ท่านกี่คนก็ได้เข้าไปถวายด้วยกันนะครับ
กับ ท่านพระครูไพโชติ วีระวงศ์ รองเจ้าคณะอำเภอ บำเหน็จณรงค์ ผู้เป็น เจ้าภาพในงาน ใหญ่ครั้งนี้ และก็ขออนุโมทนาเจริญพร ท่านวิรัตผู้อยากว่า รักษาการ ในอำเภอบำเหน็จณรงค์ ท่านผู้อำนวยการ พุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมิ และพี่น้อง สาธุชนผู้มีบุญผู้ใจบุญ ทุกท่านที่ได้มา ร่วมบุญใหญ่ ใน วันนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาตามที่ ทั้งส่วนของคณะสงฆ์อำเภอบำเหน็จณรงค์ก็ดี ส่วนของซึ่งก็หลายปีมา แล้ว ซึ่งที่ช่วงระยะเวลา ที่ฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ก็ถือว่าเป็นโอกาส พิเศษ ที่ พวกเราทั้งหลายทั้งส่วนของคณะสงฆ์ ส่วนของญาติโยมทุก ส่วนที่จะได้ร่วม สร้างบุญบารมี กับท่านพระครูประโชติวีระวงศ์ พร้อมด้วย อุบาสกอุบาสิกา ชาววัดโคกหินตั้ง โดยเฉพาะ ผู้เป็นเจ้าภาพ สร้างอุโบสถ ตั้งแต่เริ่ม วางรากฐาน มาถึงปัจจุบันนี้ ญาติโยมเจ้าภาพบางท่านนั้นก็อาจจะ ไปสู่โลกสวรรค์แล้ว แต่ บางท่านก็ยัง ร่วมบุญ ฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาตามกำหนดการ ที่จะได้ทำพิธีเปิดเป็นทางการในวันที่ 28 ไปถึงวันที่ 4 ปีหน้า เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วม สร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการทำหน้าที่ ในส่วนของราชการ ก็มีท่านวิรัตได้มาทำหน้าที่ตาม ที่มีหน้าที่การปักหมายเขตโรงเรียน ในตำบลโคกเริงรมย์ท่านนายก ตลอดถึง กำนันผู้ใหญ่บ้านได้มาทำหน้าที่ อำนวยความเราก็ได้ร่วมสร้างบุญบารมี บุญ ที่เราจะได้ร่วมกันสร้างนี้ คุ้มครองปกปักรักษา ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคณะสงฆ์ ส่วนของญาติโยมทุก ส่วนทุกท่านที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมทำหน้าที่ ในการให้ความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนที่จะมา ร่วมงาน ฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาวัดโคกหินตั้งแห่งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจง มีความสุขความเจริญด้วยอำนาจบุญกุศล จงปกปักรักษา อำนวยผล ให้ญาติโยมได้สำเร็จ ไม่ว่าจะปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้ รับความสำเร็จ ในหน้าที่การงานก็ดี ในส่วน การประกอบกิจการงานก็ดี ด้านสุขภาพ ร่างกายก็ดีขอให้มี สุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรค ภัยนานาประการปราศจาก อันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยอานุภาพบุญที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมไว้ดีแล้วนี้จง อำนวย ให้ความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับขออนุโมทนาใน
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ปจายโน จัตตารโอ ธรรม วา วันโน สุขัง พลัง
ครับด้วยการปฏิบัติพิธีในส่วนของการชี้เขตวิสงครามสีมาเนี่ยเป็นพิธีทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติ ทางสำนักงานพุทธศาสนาจึงได้จัดพิธีให้เหมาะสมถูกต้องและหลังจากนั้นเชิญผู้ร่วมพิธีได้ยืนขึ้นครับขอบพระคุณท่านประธานขอบคุณท่านผู้มีเกียรติครับ ทีนี้พิธีการของพิธีในส่วนราชการฉัตรข้างในได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้เชิญเจ้าภาพเข้าไป ร่วมกันเชิญแห่รอบองค์พระปฏิมาประธานรอบอุโบสถ3รอบนะครับ เจ้าภาพฉัตรนะครับคุณธนดลคุณพัฒนันท์กาญจนานุประดิษฐ์และก็ขอเชิญเจ้าภาพเสาเขตสีมานะครับได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะครับ